สวัสดีครับพี่น้องครับ มาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเหรียญรุ่นสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญรุ่นสุดท้ายนี้ ที่ออกมาให้ ประชาชนได้ใช้ได้หมุนเวียนแล้วตอนนี้คือเหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทเหรียญ2 บาท เหรียญ25 สตางค์เหรียญ50 สตางค์ผมไม่ทราบว่าออกมาหรือยังนะครับ แต่ตอนนี้ที่เจอคือ1 บาทแล้วก็5 บาท10 บาท จำนวนการผลิต แต่ละเหรียญก็รู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมายังไม่ชัดเจนว่าจะผลิตเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่เอามาให้เพื่อนๆดูคือ เหรียญ10นี้เหรียญ10 บาทนี้เจอมา2 เหรียญ นี่ครับ2 เหรียญนี้ครับพ.ศ. 60แล้วก็เหรียญ1 บาทนี้เจอมาหลายเหรียญนะครับ เยอะรู้สึกว่าจะได้เยอะแล้วประมาณเป็น10 เหรียญแล้ว ทีนี้ เหรียญ5 บาทนี่เหรียญนี้คือเหรียญ5 บาท จะไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่ชัดนะครับแต่รู้สึกว่าจะเจอน้อยครับเจอยาก ผมรู้สึกว่าจะ หายากนิดหนึ่งเพราะว่า ได้มา1 เหรียญเองนะครับตั้งหลายวันแล้วผลิตก็ผลิตออกมารู้สึกว่า บางคนเขาก็ได้กันหลายเหรียญแต่ผมเจอแค่1 เหรียญเองนะครับแต่เหรียญบาทนี้เยอะแล้วรู้สึกว่ามีเยอะแล้วนะครับ ก็เก็บไว้แล้วครับโอเค ส่วนเหรียญ10 บาทนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะผลิตน้อยกว่าเพื่อนนะครับ ผลิตออกมา ที่ผลิตออกมาใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ60 ล้าน แต่ว่าก็น้อยนะครับน้อยมาก แต่เหรียญ5 บาทนี้ ผมจำไม่แน่ใจนะครับแต่ผลิตออกมาใช้รู้สึกว่าจะเยอะ จำนวนการผลิตเยอะแต่ทำไมเจอน้อยก็ไม่ทราบเหมือนกัน ได้มาแค่เหรียญเดียวเองนะครับเห็นมีเพื่อนๆมาลงกันไว้ก็ได้คนละ 4-5 เหรียญ บางคนก็บอกใน เน็ตในเฟซอะไรก็แล้วแต่บอกว่าเจอน้อยจริงๆครับ แต่ผมก็ว่าเจอน้อยนะครับน้อยกว่าเหรียญบาทเยอะมาก เลยจะมาบอกพี่น้องว่าถ้าเจอก็เก็บกันไว้ได้ครับนี่คือเป็นรุ่นสุดท้ายของพ่อหลวงนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มี เป็นเหรียญรัชกาลที่9เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแล้ว เหรียญนี้ก็คงจะไม่ทราบว่าจะใช้ไปถึงไหน ต้องมีการเปลี่ยนรัชกาลแล้วก็ต้องยกเลิก เป็นรัชกาลที่10นะครับ เหรียญก็คงจะ ประชาชนก็คงจะได้เก็บกันไว้ หรือว่ายังไงสักอย่างแต่ถ้าใครเจอก็เก็บกันไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันหายากครับ คิดว่าหายาก ถ้าหาง่ายคงจะเจอหลายเหรียญแล้วครับ นี่รู้สึกว่าจะหายากนะครับ เหรียญ5 บาท 10 บาทนี้ ผลิตไม่เยอะแต่เหรียญ1 บาทนี้ผลิตเยอะนะครับผลิตเยอะ แต่ผมว่าเก็บได้ทุกราคาเหรียญนะครับ เฉพาะไอ้พ.ศ. 2560 นี้นะครับ เพื่อนๆก็เก็บกันไว้ได้ มันเป็นรุ่นสุดท้ายด้วยครับ ในสภาพมันยังใหม่อยู่เลยถึงจะผ่านการใช้งานมาแต่ก็น้อยครับ ผ่านมาน้อยออกมา ก็ผ่านมือยังไม่เยอะก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับเก็บเข้าอัลบั้มอะไรก็ได้เพื่อนๆเก็บกันไว้ได้เลยครับ ก็เอามาแชร์มาชมกันนะครับมาบอกกันครับ สำหรับเหรียญ5 บาทก็เจอน้อยครับเจอน้อยมาก นี่ผมเก็บเกือบทุกเหรียญนะครับพ.ศ. 60ก็เก็บ มันสวยด้วยนะครับเหรียญ10 บาทอะไรบ้างก็สวยสีก็สวยมันยังใหม่อยู่ด้วยครับ ก็เก็บกันไว้ครับพี่น้องครับวันข้างหน้าเราก็บอกไม่ได้อะไรแน่นอน แต่รู้สึกว่าเหรียญ5 บาท บางทีก็ มีคนมาพูดว่า จะมีการซื้อขายเกิดขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า หายากก็น่าจะจริงนะครับ ทีนี้ถ้าเจอก็เก็บไว้ก่อนได้เลย ก็โอเคนะครับพี่น้องครับมาบอกมาแชร์ความรู้สึกกัน เล็กๆน้อยๆครับ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ